มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็ ตะกรุด หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ เริ่มที่หลวงพ่อเดิมก่อนเล่มนี้ ยาว6นิ้วใบ3นิ้วครึ่ง สองกษัตริย์นาคเงินด้ามงาฝักไม้ ลายนาคเกี้ยวช่างสอนเล่มนี้ 70,000 นะครับราคา เหมาะสำหรับ คนที่ มี ทุนทรัพย์ แล้วก็อยากได้มีด เล่มสวยๆขนาดกระทัดรัด ติดตัวสักเล่มหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้ก็เริ่มที่ 17,000 พุทธคุณไม่ได้ต่างหรอกครับ ต่างแค่ราคาเท่านั้นเอง ต้นทุนมาสูงก็ปล่อยสูงนะครับ สองกษัตริย์นาคเงินนาคเกี้ยวช่างสอน ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขดอกนี้ 17,000 มีดอกเดียว ยาว3นิ้วครึ่ง ตะกรุดหลวงพ่อเอี่ยมก็ราคาค่อนข้างสูงถ้าใครอยากได้ตะกรุด ดีๆขังๆสักดอกหนึ่ง ของหลวงพ่อทองสุขก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ วัดสะพานสูงเหมือนกัน 17,000 บาทเท่านั้นดอกนี้ พยัญรอยเท้าหลวงพ่อเดิม ก็จะผืนใหญ่ๆแบบนี้ ใครชอบก็ผืนนี้ 32,000 โทรมาได้เลยนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านเหยียบเอง ยาวประมาณ 16-17 นิ้ว สูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วทะแยง 22 นิ้ว เหยียบด้วยหมึกคามอย่างดี ได้มาจาก ชาวบ้านคนตาคลี สภาพดี อันนี้เป็นข้างหลัง เหยียบได้ลึกเหยียบทีละผืนนะครับ ยันรอยเท้าใช้งานง่ายจะมีข้อระวังนิดนึงก็คือ อย่าให้โดนน้ำโดนเหงื่อเดี๋ยวสีครามเขาจะหลุดลอกไป หลายๆคนก็เลยนำไปเลี่ยมใส่กรอบกระจก แต่ถ้าเรา ต้องการพกติดตัวก็พับแบบนี้เอาก็ได้ยัดใส่กระเป๋าไปพกไปก็เป็นพุทธคุณที่ ครอบฟ้าครอบจักรวาลได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ3ชิ้น ยันรอยเท้ามีดหมอแล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อทองสุข ใครสนใจโทรมาได้เลย 0981165214 ราคาแจ้งไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ